รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำแร็คท้ายมอเตอร์ไซค์ เอาไว้สำหรับ ส่งอาหารหรือว่าสายทัวริ่งที่ งบประมาณน้อยนะครับ เหมือนผม <laughs> สำหรับเหล็กที่ผมใช้ก็เป็นเหล็กแป๊บสี่หุ่นนะครับ นำมาตัด ให้ได้ความยาวดังรูปเลยนะครับ เมื่อตัดได้ขนาดที่ต้องการแล้วผมก็จะนำมาขึ้นโครง เป็นโครงทรงสี่เหลี่ยมนะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็ จะมาทำ ตัวพนักพิงของตัวแร็คนะครับ ความสูงก็แล้วแต่ เลยนะครับว่าจะเอาสูงประมาณไหน ส่วนของผมก็ความสูง สิบเซนติเมตรนะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ เจียออกนะครับ เจียตามจุดที่เราเชื่อมเลยนะครับ ให้สะอาด พร้อมที่จะลงสีเลยนะครับ ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวยึดติดกับมอเตอร์ไซค์ ก็คงจะเป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้ก็ได้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Summer. Summer.